เอาแล้วนะครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม World of Tanks Blitz นะครับก็วันนี้อยู่กับรถถัง ARL 44 นะครับผม เป็นรถถังค่อนข้างยอดฮิตเลยนะผมเจอบ่อยมากตั้งแต่ผมเล่นมาคันนี้ก็คือแบบฮิตมากนะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูสเปคคร่าวๆกันเลย ก็คันนี้เป็นรถถังชั้นยอดแล้วนะครับผมใส่เป็นปืนหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลนะ บางคนจะใส่เป็นปืนหนึ่งร้อยห้าก็ได้นะแต่จะเจาะเกราะเบากว่าแต่ damage จะได้เยอะกว่านะครับผมผมเน้นเจาะเกราะนะ อ่าคันนี้ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมเกราะด้านหน้านะครับผมป้อมปืนหนาหนึ่งร้อยสิบตัวถังหนาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ด้านข้างครับป้อมปืนหนาห้าสิบนะครับผมด้านหลังก็ตัวถังก็หนาห้าสิบด้านหลังก็ ป้อมปืนหนาสามสิบผมตัวถังก็หนาห้าสิบนะครับผม ก็ระยะการมองคันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับผม ขณะการซ่อนตัวนะครับผม ขณะอยู่นิ่งสิบห้าขณะแล่นก็สิบสามนะครับผมเมื่อทำการยิงขณะอยู่นิ่งก็สามนะครับผม อ่าเวลาบรรจุคันนี้ที่เจ็ด วินะครับผมการเจาะเกราะโดยเฉลี่ย ผมเจาะเกราะ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับผมเจาะเกราะผสมแบบแข็งสองร้อยห้าสิบเก้ามิลนะครับผม ระเบิดแรงสูงสี่สิบห้ามิลนะครับผม ความเสียหายเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับผมเจาะเกราะ สองร้อยยี่สิบห้าหน่วยครับผม ก็เจาะเกราะผสมแบบแข็งหนึ่งร้อยเก้าสิบหน่วยระเบิดแรงสูงสองร้อยเจ็ดสิบหน่วย เวลาการเล็งที่ ห้าจุดสอง วินะครับผม เอ่อมุมกดมุมเงยนะครับผมก็ มุมเงยสิบห้ามุมกดลบสิบนะ ความเร็วสูงสุดนะครับผมเดินหน้าสามสิบเจ็ดถอยหลังสิบนะครับ อัตราพลังงาน ต่อส่วนน้ำหนัก ก็ สิบหกจุดสี่ แรงม้าต่อตันนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุด สองศูนย์ ตันนะครับผม อัตราหมุนป้อมปืนครับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง องศาต่อวินะครับผม อัตราการหมุนตัวถังนะครับผม ยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด องศาต่อวินะครับผม ก็กำลังเครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผม จุดห้าแรงม้า นะครับผม ก็ รถถังคันนี้ก็ ง่ายๆครับเกาะ เกาะหนา หนานะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าจะยิงไม่ได้นะ ตรงหน้าเนี่ยเห็นมันเฉียงเฉียงเนี่ยมันหนาเลยแต่แต่มันยิงเข้านะไม่ใช่ว่ามันยิงไม่เข้า ถ้าเจอพวก เจอคันนี้แน่นอนครับลูกทองครับ ถ้าเจอคันนี้ต้องเล่นลูกทองครับยัด ก็ด้านข้างยิงได้ครับ ด้านหลังด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเป็นแก้ม ตรงแผ่นแก้มรองปืนก็ยิงได้นะ ตรงแก้มมันอะยิงได้ยิงเข้าเหมือนกัน เห็นล่างก็ยิงเข้านะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกม test เลยนะครับผม let's go มา โอ้โห มาตาแรกก็ top tier ครับผม ผมว่าจะมารีวิวรถถังญี่ปุ่นอยู่นะ ใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้นะครับ รถถังญี่ปุ่น เป็นรถถังหนักของญี่ปุ่นอะ คันนี้ขึ้นเนินเดินหน้าออกตัวค่อนข้างอืดนะ อืด ค่อนข้างอืดมากด้วย ตามสไตล์ Heavy Tank ครับ ธรรมดา แต่ถ้าทำความเร็วได้ก็ไหลได้เรื่อยๆนะ เท่าที่ผมดูมา หืม มาเล่นในนี้เหรอ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อ ฝั่งนี้ไม่มีคนเลยเหรอ ไม่มีรถถังมาสักคันเลยเหรอ ตรงธงมี ยึดธงอยู่ มีสี่สิบ ที พี อยู่ กระตุกวะ เป็นไรวะ ออกตรงหน่วงแล้วเนี่ย สี่สิบ ที พี ครับผม มุมกดก็พอเล่นได้นะ แต่ก็ไม่ แต่กดเยอะไปก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เนี่ยเล่นได้เลยมุมกด พวกมุมกงมุมกด อะไรเล่นได้เลย เรียบร้อยครับ เซอร์แมน เซอร์แมนไฟเออร์ไฟเหรอ เครื่องดับครับ เฮ้ย เค บี โดน ต้องช่วย เค บี ก่อน กระตุกวะ ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรนะ แต่กระตุกมากเลย โดนนะ เชอร์แมนโหลดไว้ซะด้วยนะ ถอยก่อน เฮ้ย จะตายแล้ววะ เชอร์แมนคันนี้เจาะเกราะดีนะ ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ บ้านะ โอเค เรียบร้อยครับ เชอร์แมน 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 จัดการเชอร์แมนให้หน่อย ชิบหายละ เรียบร้อย <laughs> เชอร์แมนนายจะมายิงเราเหรอ ไม่ได้หรอก โอเค เกมแรกก็จัดไปแบบมันๆไปเลยนะครับผม ก็ยิงไปพันห้านะครับ ทำลายไปได้สามคัน โอเค เกมที่สอง มาลุยกันเลย ข้างหน้าเป็นรถถังญี่ปุ่นวะ top tier อ่า อีกครั้งนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นรถถังญี่ปุ่นนะ ที่เป็นมันมา มันมาใหม่วะ เป็นรถถังหนักอะ ผมว่าผมจะมารีวิว ใครอยากดูก็นะครับผม คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลย โอเค แนะนำ ไม่ไปคนเดียวหรอก เพื่อนมาทางนี้เราก็มาทางนี้ด้วย หามุมอยู่อะ นั่นไง มีทีสามสิบสี่ด้วยตรงนั้น อืม ทีสามสิบสี่ ขอเน้นๆแล้วกัน หนึ่ง หนึ่งนัด เฮ้ย ถอยเพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อน อะไร ไม่ใช่ตัวแปดสิบห้าก็เจาะยากอยู่นะ โทษทีละกัน นายไม่ใช่ตัวแปดสิบห้าวะ ที่เราจะต้องเกรงกลัวเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเพื่อน เราจัดการช่วย อีกนิดเดียว เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดน นายคิดว่าปืนกระจอกกระจอกแค่นั้นจะยิงเราเข้าอย่างนั้นเหรอ นายคิดผิดแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้ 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 โอเค ไฟไหม้เลยเหรอ เรียบร้อยครับ โดนครับ เต็มเต็มอ้าว เรียบร้อย สวยงามครับ ทีมคุณภาพ ก็คันนี้เป็นรถถังที่เล่นมันนะ ยอดฮิตนะครับผม โอเคก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ